บายดีทุกคนยินดีตอนหับเขาสู่่องสาวลาวเซโนโอเคเด้อไม่นด้ฮาสิมมาเฮ็ดอ่านหัวเนอะทุกคนเห็ดหัวสูนมากโมกของฮขว์ตังหลังเพราะว่าตอนนี้อันเขาเจ้ากับปล่อยงัวปล่อยควายหมดแล้วแต่กับงวเขากับเขามากินเนี่ยแล้วเนาะก็เลยต้องเห็ดหัวออมแต่ก่อนสิไปหาส้มก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อก็เป็นกําลังใจให้ฮอในการเห็ดคิปเนอะทุกคน เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดหัวซอยน้องเตยน้องตู่บนอ่าน้องเตยตู่อันอย่างวะเขามางมางหัวออกจากอันตัวเก้าเนาะแล้วก็สิเอามาเฮ็ดหัวส่วนหมอกโมนี้นี่น้องตู้เพิ่งกำลังจับตอกเขาสิใส่ตอกในการมัดโซ่เลยดูตอกนะเฮ้ยบมตัดกี่ยาตอกมัดเขาจะเอามัดเออมันเหลือมัดเขามีลาย โอ้น้องเตยเพิ่นผู้อยู่ห่มขามพุ่นมางหัวโตหัวตะกาเฮาเนาะเฮาสิเอามาใช้อันบนส่นักม่านี่ เขาก็เห็ดห่างหางดีเลยนะทุกคนเพราะว่าฮ่ะยายสิเอลซื้อแพ้่ดำมาหอมหอบห่างหางไว้ตั้งใ่หลายป็นไหมเขากับบุพเพามุพเพกำลังเป็นมากน้อยๆมาแล้วชิทายให้เบิ่งเห็ดหัวแล้วก่อน รอถทอลักโมงู่ฮะน้องต okay, <laut> <hatten> ู่แบกกันห้าวมาใส่ก็เขียวขนาดโม <laughs> lạc cứ hải hai mẹ thân đây sai hộp mặt lốt Tam con Đây rồi đây rồi เมันตอกเล็กกระปูลักใหญ่ฟุตมาไป้อยู่เอาบ่สเอาบอสเสรบร้อยอยู่ประตูตัวนะตอกกลืมแหงเลยแดดแหงฟุตดูว่านี่จะงัวเข่าเงาทุกคนเอาไป มัดให้รวดเร็วเลยนี่มึงมาถือก็ต่ออ้า นี่ซองสาวพิ่นมัดหอนบอหอนบออ๋อแสงเดียดเนี่ยลงมาใส่หนองตู้ระว,วังแดดเผาเด้อผมเห็นแสงครับไก่สีฮอบแล้วบปล่ยังข้างนึงอีกข้างนึงก็ฮอบไม่ใหม่ยังหารักมาใส่เลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อ่าลอยไปได้โอ้แล้วมึงพาพอะไรทางนี้อะข้าละวะเอาผ้าวดำไปที่ผ้าดำไม่ใช่ไอตอนนี้เฮากกามัดหัวเรียบร้อยแล้วฮอบแล้วตอนตอนนี้ทีมงานฮอกก์กลําลังนั่งเซาร์แดดนี่ทีมงานเฮาบาดัดแดดนัง่งเซา นี่หัวห้ากกบสิบป,ประมาณนี้หอบแล้วข้ากไไับปริเทศที่ไปไดเนะควางให้บอกให้งัวเขาาพาเลาะเบงมักโมก,ก็เด้อบปานนี่เขียวอีพออ่อนเอาพุ่นมาใส่บัวนี่เอาปุ๋ยเนาะเอาปุ๋ยมาใส่บ้านี้ก,กระสีอาหารเสริมน้ำ แต่ว่าหาหมากหาบางหมากนี่นี่เห็นไหมนี่หมากวะนี่ทุกคนนี่ตอนนี้เ่ากำลังเป็นหมากสนิทโดนได้กินข้อปลูกล่าพุ่นเนาะข้อตัวนี้หมากใหญ่ทุกคนนี่โอ้ใหญ่เติบแ่าหมากนี่นะ เริ่มเป็นหลายแล้วกว้างเติมเนาะสวนมโมโกระนี่ประมาณน,นี้ปกติน่ะได้กินตอนเกี่ยวข้าวนะทุกคนอันนี้ปลูกลาพุมากไปยังบัตน้ง่ญ่ตอนนี้ ไปหาทีมงานเข้ากันเลยหาทีมงานทีมงานอาติดเขากันเลยหาทีมงานอาติดเป็นแล้วเลยเนาะสบายสบายเย็นสบายเย็นสบายสานทีมงานอาติดเข้ามาดรอยู่ย่มก่อนจุ๊บ <feather warfare> oh. <com> โอเคเราทุกคนสำหรับคลิปนี้กัสีประมาณนี้เมื่อยห้ยใจบ่ต้านอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองสาวลาเซโนโอเคีนเด้อบ๊ายบายจ้าจกันคินน้าเด้อ